ข้างหลังจะเป็นรถ Deepal S O เจ็ด นะครับของแบรนด์ฉางอัน ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะมีดีไซน์ Daytime Running Light นะครับ เป็นแบบกลีบดอกไม้ ซึ่งทำให้เห็นในยามกลางวันและกลางคืนได้ชัดเจนมากขึ้น ข้างล่างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบอัจฉริยะครับ ไฟสูงอัจฉริยะ หมายความว่าเวลาที่เราแบบมีรถสวนมามันจะปรับอัตโนมัติแบบขึ้นลงเลยครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นเรดาร์แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีเซ็นเซอร์สองตัวครับ โดยที่ด้านหน้าเนี่ยปกติแล้ว ถ้าเป็นรถธรรมดาคือจะมีเครื่องยนต์แต่ว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของบรรจุสัมภาระได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรครับ ซึ่งสามารถจะเก็บพวกอาหารแห้งหรือว่าพวกน้ำแข็งหรือเก็บกลิ่นได้เวลาที่เราไปช็อปช้อปปิ้งตลาดนัดมาอะไรเงี้ย ของสดอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีพื้นที่ระบายน้ำด้านล่างนะครับ การปิดก็ไม่ได้ยากอะไรใช้โช้คครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ซึ่งคันนี้จะใช้แพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย ของฉางอันเราก็มีจุดเด่นก็คือมีฐานล้อที่กว้างถึง สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร โดยที่เราจะ balance ห้าสิบ ห้าสิบ กระจายน้ำหนักทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ทำให้ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็มี แอล อี ดี พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างนะครับ แล้วก็มีประตูเขาเรียกว่ามือจับไฟฟ้าแบบซ่อนครับ ก็คือดีไซน์มาเพื่อลู่ลมแบบ Aerodynamic พร้อมกับกระจก กระจกด้านข้างแบบ frameless ก็คือกระจกแบบไร้กรอบ แล้วก็เป็นกระจกสองชั้นแบบกันกันเสียงเก็บเสียงได้ดีครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะแบบออกออกออกมาแล้วแบบใช้ร่มโดยที่ไม่ติดกับตัวขอบข้างบนครับ ซึ่งแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าของเราเนี่ยรถไฟฟ้าของเราตัวนี้แรงขับเคลื่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งสามารถจะวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรครับ เอ็น อี ดี ซี และนี่คือที่ชาร์จของ เอ ซี อยู่ข้างบนและ ดี ซี อยู่ข้างล่างครับ ก็สามารถที่จะชาร์จทั้งไฟบ้านและไฟ fast charge ในปั๊มน้ำมันได้ครับ มาถึงดีไซน์ด้านหลัง ดีไซน์ด้านหลังนี้จะเป็น ดีไซน์แบบเปลวประกายไฟ เจาะทะลุ แบบเชื่อมต่อกัน โดยที่เวลาเบรกจะมีโลโก้เรืองแสง และด้านบนก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามเป็น crystal design ข้างล่างก็จะมีเซ็นเซอร์ พร้อมทั้งไฟเอ่อพร้อมทั้งกล้องมองหลังแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ พื้นที่สัมภาระด้านด้านหลังเนี่ยจะจุได้ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรครับ โดยที่ยังไม่ได้พับเบาะ ถ้าพับเบาะแล้วก็จะมีพื้นที่เพิ่มด้านหน้าขึ้นมา เพื่อที่จะเอ่อเอาที่นอนมานอนปิกนิกดูดาวหรือเวลาที่ทำกิจกรรมแคมปิ้งได้ครับ ก็สามารถจะปิดแล้วก็ตั้งเซตค่าการเปิดปิดความสูงได้ครับ ตัวนี้ ก็มาถึงด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างมากครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าจะไม่มี จะเป็นแบบโครงสร้างตรงกลาง มันจะจุแบตเตอรี่ไว้ด้านล่างก็คือจะมีความกว้างแล้วก็มี leg legroom คือระยะ ของคนที่ตัวสูงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีระยะของแบบ ข้างบนที่แบบ โล่งโปร่งสบาย ซึ่งข้างบนก็จะมีเอ่อเป็น moonroof ขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรครับ พร้อมกับม่านไฟฟ้า แล้วก็มีคอนโซลที่ สามารถที่จะปรับแอร์ทางด้านหลัง ควบคุมอุณหภูมิผ่านตรงจอสัมผัสนี้ได้เลย แล้วก็ปรับ ม่านบังแดดได้ แล้วก็ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้ แล้วก็ปรับตัวเลื่อนพนักพิงของ ของเอ่อเก้าอี้ด้านข้างคนขับครับได้ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ โดยที่ ภายในเนี่ยจะดีไซน์ ใช้คอนเซปต์ก็คือเป็น เรือยอชต์ครับ ก็คือให้ความหรูหราแล้วก็ดีไซน์ที่ luxury สวยงามครับ มาถึงด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็เบาะหน้านี่ก็จะสามารถปรับได้ หก ทิศทางนะครับ โดยที่เวลาที่เปิดประตูเข้ามาก็จะมี Welcome Seat มารองรับแล้วก็ ร่วมกับ พวงมาลัย multifunction นะครับ คือด้านซ้ายพวงมาลัยเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ มัลติมีเดีย พวกเพลงพวกอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มที่กดสั่งงานด้วยเสียงโดยใช้มือตรงนี้ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นการควบคุมของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเมนูที่เขาเรียกว่ามันเป็น Favorite ก็คือแบบที่เราตั้งค่าที่เราใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ตรวจจับเวลาที่คนขับมีอาการ ง่วงนอนหรือจะหลับในแบบเนี้ย ก็จะมีการเตือนของระบบผ่านรถคันนี้มาว่า มีเสียงว่าเออโอเคเรา อาจจะแบบว่า